ต่อไปก็จะเป็นการเก็บน้ำผึ้งนะครับ นี่เราก็เริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็แกะพลาสติกใสออกก่อนนะครับ เราเห็นว่าจะมีตัวผึ้งชันโรงบินตอมอยู่นะครับ เพราะว่าผึ้งชันโรงที่ เกาะอยู่ที่น้ำหวานนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตัดนะครับ เราก็ตัดให้ชิดกับขอบนะครับ แล้วก็ตัด ช้าๆนะครับ ช้าๆเพื่อไม่ให้ น้ำหวานหลุดนะครับ แล้วก็เละนะครับ แล้วก็ใช้มีด ปลายแหลมปกตินะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็เอาออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับนี่คือน้ำผึ้ง แล้วก็เราก็ใส่ในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ กลิ่นจะหอมมากนะครับ ก็จะมีผึ้งชันโรงบินตอมอยู่นะครับ เราก็ตัดส่วนที่เหลือ ก็เราไม่ต้องเอาให้หมดในรังนะครับ เราก็เว้นไว้สักนิดนึงนะครับ เพื่อ ให้มีอยู่ในรังบ้างโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือ ขั้นตอนการเก็บน้ำผึ้งชันโรงครับท้ายแล้วก็ปิดพลาสติกใสเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้ ชันโรงมันบินออกมานะครับ ก็ปิดแล้วก็มี เอายางนะครับ มา ยาที่ ขอบด้วยนะครับ เพื่อให้สนิทนะครับอ่านี่ก็คือการเก็บน้ำผึ้งชันโรงครับผม ขั้นตอนการบีบนะครับ เราก็เอาน้ำผึ้งที่เราได้ตัดมาเมื่อกี้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ เราก็ เอามาสักก้อนหนึ่งไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็เท่ากับฝ่ามือ เล็กๆพอดีนะครับ ก้อนเล็กๆ แล้วเราก็บีบ ช้าๆนะครับ บีบช้าๆ บีบในแนว แนวยาวนะครับ ด้วยด้วยด้วยอุ้งมือแล้วก็ปลายนิ้วด้วยนะครับ เราพยายามอย่าขยำนะครับ หรือว่าอย่ากำ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันจะหลุดออกไปทาง ซอกซอกนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราบีบลักษณะคือการบีบด้วย ปลายปลายนิ้วมือนะครับ ข้อสังเกตก็คือเราอย่าขยำนะครับ อย่าขยำเพราะมันจะทำให้ มันเละนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อให้ได้น้ำผึ้งที่ช้า ถ้าเราบีบแรงเกินเนี่ยจะทำให้ ขี้ยางขี้ชันเนี่ยมันหล่นลงไปด้วยนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นการกรองนะครับ เราก็เตรียมที่กรองที่เราเตรียมไว้แล้วก็มีภาชนะแล้วเราก็เทได้เลยครับ เทลงไป นะครับ เทช้าๆนะครับ เพื่อให้น้ำผึ้งมันได้ ลง ใน ที่ก้นของที่กรองครับ เห็นไหมน้ำผึ้งก็จะหยดลง แต่นี่ก็คือมั่นใจได้ว่าสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มี ขี้ชันหรือว่าไม่มี เกสรที่ตกค้างตกหล่นลงไปแน่นอนนะครับครับ ก็มีการเขย่าสักนิดนึงเพื่อเร่งให้ ให้น้ำผึ้ง ลงให้เยอะกว่าเดิมสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเร่งอาจจะเขย่า นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งชันโรงที่ผ่านการ เก็บการบีบแล้วก็การกรองอย่างถูกต้องนะครับ จะเห็นว่ามี ลักษณะที่ใส นะครับนะไม่มีเกสรไม่มีขี้ชันมาปนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นน้ำผึ้งที่ที่กำลังโชว์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งที่ที่มีคุณภาพนะครับ ที่ผ่านการกรองเรียบร้อยครับผม